สวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมาฝึกถามตอบง่ายๆแค่3ามคำจากประโยคสั้นๆง่ายๆที่มักจะพบเห็นในชีวิตประจำวันพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Are you nervous? Are u nervous? เธอประม่าไหมโยก a are you nervous. Your are nervous. ฉันประมาะ่า Are you ready? แอดูเรียดูเธอพร้อมหรือยังหรือคุณพร้อมหรือยังโยกแอเรียดูฉันพร้อมแล้วเราก็จะเห็นว่าคำตอบก็แค่สลับคำกันนะคะถามคุณตอบฉันนะคะดูแปลว,ว่าคุณโยกแปลว,ว่าฉันคําถามขึ้นต้นด้วยกริยาหรือว่าศัพท์คำถามเวลาตอบ เป็นประโยคบอกเล่าก็จะขึ้นต้นด้วยประธานนะคะนั่นก็คือคำว่ายอกแปลว่าฉันเป็นประธานนะคะเดี๋ยวประโยคต่อไปก็จะหน้าตาคล้ายๆกันตลอดทั้งคลิปทุกประโยคนะคะแอร์ดูบอกเกนแอร์ดูบอกเเธอตื่นอยู่หรือเปล่ายอกแอร์บอกเนฉันตื่นอยู่แอร์เดดซันต์แอร์เดดซัน มันจริงไหม The a s s a n t มันจริง Ahhansnell นนเข้าใจดีไหม Hansnell เข้าใจดี a d e o b i t มันยุ่งยากลำบากไหม The a d o b i t มันยุ่งยากลำบาก a d u b s w i g e n เธอผิดหวังไหมหรือเธอรู้สึกผิดหวังไหม y ยกแอร์ปิสวีแกนฉันรู้สึกผิดหวังหรือฉันผิดหวัง a อด no ูเนยเธอพอใจไหมยอแอดเนยฉันพอใจ A อดิสโวตมันยากไหมเดอะแอดิสโวตมันยาก a อดูวเกตเรออนเธอเป็นคนกินเจรหรือเปล่าก็คือทานแต่ผักไม่ทานเนื้อนะคะวีเกตทรี่อน y ยกแอร์เวกเตอรยอฉันเป็นคนกินเจแอร์วีเอรเราเห็นตรงกันไหมก็คือเราความเห็นตรงกันไหมนะคะ we a r r e เร n เ e เราความเห็นตรงกัน Any นี้ u m s คุณผิดใจกันหรือเปล่า We a อ u ์อ s เราผิดใจกัน แอดูอ ي, คุณโกรธหรือยอกแอ r อ ي, ฉันโกรธแอร d ดูเลสเซนคุณเสียใจหรือยอกแอ l e เลสเฉันเสียใจแอร์ดูฟริสกคุณแข็งแรงดีไหมยกแอ r f ฟริสฉันแข็งแรงดีแอร์ดูกระวิดคุณท้องหรือ โยกแอร์กราวิ d ฉันถงฮอร์ดูอุ่นคุณเจ็บไหมโยกฮอร์อุ่นฉันเจ็บฮอร์ดูคัดคุณมีแมวไหมโยกฮอร์คัดฉันมีแมวฮอนี่ฮุนด์คุณมีหมาไหมวิฮอร์ฮุนด์เรามีหมา ถามพวกคุณตอบพวกเราถามคุณตอบฉันหอดมปอนพวกเขามีลูกไหมดมหอบ่อนพวกเขามีลูกหอดูสิสกอนคุณมีพี่น้องไหมยอฮอสิสกอนฉันมีพี่น้องแหงเงดูแม่คุณตามทันไหมย่อแหงเงแม่ฉันตามทัน เฮอดูไหมคุณได้ยินฉันไหมยอเฮอเดยฉันได้ยินเธอหรือฉันได้ยินคุณฟฟชตดูไหมคุณเข้าใจฉันไหมยอะเฟตเดยฉันเข้าใจคุณเซียดูไหมคุณเห็นฉันไหมยอเซียเดยฉันเห็นคุณบูดูเฮดคุณอยู่นี่หรือเปล่าโยกบูรเฮด ฉันอยู่นี่บูนีฮูปคุณอยู่ด้วยกันหรือเปล่าวีบูรีฮูปเราอยู่ด้วยกันหยบบะดูแฮรคุณทำงานที่นี่หรือเปล่าอย่าโยบบะฮาฉันทำงานที่นี่วอร์เรดู du, คุณอยู่ไหนยอแอลเฮมมาฉันอยู่บ้านวอร์บูดู du. คุณอยู่ไหนประโยคนี้หมายถึงบ้านคุณอยู่ไหนนะคะบ้านที่คุณอยู่เป็นประจำมนานะคะอยู่ที่ไหนยูเกด o คุณโกหกหรือเปล่าย o ยูเกอินแต่ฉันไม่ได้โกหก t r i ปสตูแฮร์คุณชอบที่นี่ไหมยทรีบแสฉันชอบที่นี่วั t ถิกเกดูคุณคิดยังไง ย้อนแลแม่ฉันเห็นด้วยวิลเกนแอดินอันไหนเป็นของคุณเดนแฮร์อันนี้วิลเกตแอดิตอันไหนเป็นของคุณเดนแฮร์อันนี้วิลกาแอดีน่าอันไหนเป็นของคุณดมแฮร์อันนี้วิลกะแอดีน่าอันไหนเป็นของคุณ ประโยคนี้เป็นพหูพจน์นะคะกูเดบรอมันไปได้ดีไหมเดกกูบรอมันไปได้ดีเชนสเตบรอมันรู้สึกดีไหมหรือรู้สึกดีไหมเดชันสบรอมันรู้สึกดีฮูรเยอะดูคุณทำยังไงเยอะโซแฮทำแบบนี้นะ หลังจากโยโซแฮเสร็จแล้วก็บอกวิธีการนะคะว่าต้องทำอย่างนั้น,อย,งงนะะอย่างนี้นะคะประโยคนี ah ้วเฮียเตเดนมันชื่ออะไรเพ่นนะปากาเชนสเตอเครู้สึกโอเคไหมเด c เชนส์โอเครู้สึกโอเคมันรู้สึกโอเคโมดูโปรคุณรู้สึกดีไหม ยอมูรบรฉันรู้สึกดีวอร์บูดมพวกเขาอยู่ไหนอินอร์เฮียตเตนแถวนี้บูดูเคลคุณอยู่คนเดียวหรืออกบูเคลฉันอยู่คนเดียวว่าเยอะหรือคุณทำอะไรอิงเอนทิงไม่มีอะไรบาเฮนเดเกิดอะไรขึ้น เวียตินเต้ไม่รู้เวนตานีบอนพวกคุณกำลังจะมีลูกใช่ไหมวิเวนตาบอนเรากำลังจะมีลูกประโยคนี้หมายถึงคุณกำลังท้องใช่ไหมนะคะก็คือถามทั้งคู่นะคะเวนตานีบอนพวกคุณกำลังจะมีลูกใช่ไหมหรือพวกคุณกำลังตั้งครรภ์ใช่ไหมนะคะดริกเกดูคาเฟ คุณดื่มกาแฟไหมเยอติก e ก่คาเฟ่ฉันดื่มกาแฟแอดจะดูชดคุณกินเนื้อไหมเยอแอดจะชดฉันกินเนื้อแอดจะดูอัลคุณกินทุกอย่างไหมเยอแอ the อัลตฉันกินทุกอย่างมาถึงประโยคสุดท้ายค่ะ f your l ยล e f r r y o ยล love ฉันขออนุญาตได้ไหม ยอค่ะประโยคนี้มักจะใช้ถามเวลาขอเต้นลำด้วยนะคะที่สวีเดนเวลาเต้นลำมันจะมีเต้นลำคู่นะคะจะขอเต้นลำกับใครก็จะพูดคำนี้นะคะ Four your love ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ประโยคสั้นๆง่ายๆแค่3คํคำลองนำไปฝึกกันดูนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ